สวัสดีครับ คลิปนี้เฉพาะกิจนะครับ พอดีว่าคลิปนี้มาซื้อรถนะครับ ซื้อรถ พอดีปี้ตี้ฮู้จักกั๋นขายรถหื้อถูกนะครับ เอาไว้ใจ๊ก๋านใจ๊งานนะครับ แต่อยู่ไก๋หน้อยนะครับ ก็เลยเดินทางมาไก๋หน้อยนะครับ มาถึงเมืองโฮกิติกะนะครับ เพราะรถอยู่ตี้นี่นะครับ มาขับกลับบ้านเอาเองนะครับ ครับ ขายในราคาตี้ถูกนะครับ ต๋อนนี้ก็เลยมาแวะถ่ายทำหื้อสักหน้อยนะครับ อยู่เมืองโฮกิติกะทั้งทีนะครับ ก็ต้องมาถ่ายคู่กับแลนด์มาร์คนะครับ นี่นะครับ ด้านหลังนะครับ โฮกิติกะ อันนี้ก็เป๋นหน้าต๋ารถนะครับ ซื้อไว้ใจ๊งานนะครับ ราคาถูกๆ นะครับ รถน้อยคอยหาเงินนะครับ นี่ รีวิวเล็กๆ น้อยๆ นะครับ เดี๋ยวจะขับกลับเมืองแล้วนะครับ นี่ ขับกลับบ้านกลับจอง ใช้เวลาเดินทางประมาณ 5 ชั่วโมงกว่านะครับ 4 ถึง 5 ชั่วโมงนะครับ ก็มาแวะถ่ายทำบรรยากาศนะครับ นี่ ใก้ๆ นะครับ วันนี้เสียงคลื่นทะเลใหญ่ขนาด คลื่นใหญ่ขนาด ซูมไปดู โอ้ คลื่นใหญ่นะครับ ทะเลโซนนี้นะครับ นะครับ ถ่ายรูปรถใหม่กู้กับป้ายเมืองโฮกิติกะนะครับ ครับ มาสั้นๆ นะครับ เดี๋ยวจะเดินทางกลับแล้วนะครับ ครับ เดี๋ยวระหว่างทางเดินทางกลับนะครับ มีอยู่เมืองนึ่งนะครับ สวยงามนะครับ ถ้าฝนบ่ตกนะครับ จะแวะถ่ายเก็บบรรยากาศของเมืองนั้นมาหื้อดูนะครับ แต่ต๋อนนี้ขอตั๋วขับรถกลับก่อนนะครับ ใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงกว่านะครับ ก็จะถึงเมืองตี้ผมว่าตะกี้นะครับ สวยงามอยู่นะครับ ครับ แล้วเดี๋ยวจะได้นะครับ ปลายทางถ้าฝนบ่ตกนะครับ จะเก็บบรรยากาศของเมืองนั้นมาหื้อดูนะครับ แต่ต๋อนนี้ฝาก ไปกับบรรยากาศคลื่นทะเลใหญ่ๆ ของเมืองโฮกิติกะก่อนนะครับ มาฮับรถใหม่ครับ ครับ ครับ ต๋อนนี้ระหว่างทางครับ แวะเก็บบรรยากาศของเมืองเกเมานะครับ รอบๆ นอกเมืองเกเมานะครับ ครับ สวยงามนะครับ นี่ก็เป๋นก่อนเข้าตั๋วเมืองเกเมานะครับ ธรรมชาติครับ วันนี้มีเมฆฝนนะครับ แล้วก็มีหมอกลงต่ำด้วยนะครับ สวยงาม หมอกเคลื่อนที่เร็วนะครับ เดี๋ยวถ่ายเป๋นไทม์แลปส์ให้ดูนะครับ สวยงาม เดี๋ยวจะมีแหมเมืองตี้สวยงามนะครับ เดี๋ยวเก็บบรรยากาศตรงนี้ไปฝากก่อนนะครับ ครับ ต๋อนนี้ก็เถิงเมืองลิปตัน หรือลิฟตันนะครับ ออกเสียงบ่ถูกนะครับ แต่เสียดายนะครับ ฝนตกนะครับ ลงไปเดินแอ่วบ่ได้นะครับ เดินไปท่องเที่ยวบ่ได้นะครับ เดี๋ยวจะติดกล้องหน้ารถนะครับ หื้อรับชมนะครับ เป๋นเมืองเล็กๆ นะครับ สวยงามนะครับ เป๋นเหมือนเมืองโบราณเลยนะครับ เสียดายนะครับ ฝนตกลงไปเก็บภาพบรรยากาศบ่ได้นะครับ เดี๋ยวถ่ายในรถนะครับ ระหว่างทางผ่านนะครับ เป๋นเมืองเล็กๆ นะครับ ประมาณ 100 เมตรได้นะครับ นี่ก็เป็นทางผ่านนะครับ เป็นเมืองลิฟตัน ลิฟตันอีกอะออกเสียงเต็ม เป็นเมืองที่สวยงามนะครับ เห็นแล้วสวยงามเลย ขับผ่านมานะครับ ตอนนี้ก็ได้แค่ขับรถชมบรรยากาศตัวเมืองนะครับ ฝนตกนะครับ เก็บบรรยากาศในตัวเมืองได้นะครับ ดูตึกราบ้านช่องนะครับ เหมือนเมืองโบราณนะครับ สวยงามมาก มีร้านอาหาร ร้านช้อปปิ้งนะครับ นิดหน่อยนะครับ ก็เป็นเมืองเล็กๆนะครับ เมืองทางผ่านให้แวะพักผ่อนแวะท่องเที่ยวได้นะครับ สวยงามมากครับ โอกาสหน้าครับ อาจจะได้มาท่องเที่ยวนะครับ โอกาสนี้ผ่านไปก่อนนะครับ ผ่านไป โอกาสหน้าค่อยมาใหม่ครับ